เดือน กับผลงานเพลงที่พี่น้องที่หูจักครับ ศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่งพบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เป็นจั่งใดแน่พี่น้องสำหรับมื้อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นกะไปทำการแสดงอยู่หมอชิตสองนะคะซึ่งกะนี่ล่ะได้เป็นศิลปินรับเชิญในวงประถมบันเทิงศิลป์หมอลำออนทัวร์พี่น้องนะคะซึ่งสำหรับทางด้านประถมบันเทิงศิลป์คุณพ่อดาบสอก็ได้นี่ล่ะรับเชิญทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทางด้านบอสโจและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปร่วมขึ้นในวงนำมื้อวานนี้เป็นจั่งใดแน่หลายๆคนก็ว่าม่วนคักม่วนแน่เป็นหยังว่าติได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแบบเต็มที่ก่อนหน้านี้เราก็สิเห็นว่าน้องได้กินอ่าของที่ผิดกับเสียงน้องนะคะบ่ว่าสิเป็นน้ำแข็งหรือว่าอันอื่นอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันว่าน้องได้กินอิหยังที่ผิดกับเสียงน้องเลยเฮ็ดให้เสียงน้องนี่มาบ่เต็มที่แล้วก็ เสียงน้องนี่หลายๆคนก็เป็นห่วงว่าขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์นี่น้องสิเป็นจั่งใดแน่น้องสิตื่นเต้นบ่น้องสิอ่าเสียงน้องสิออกมาเต็มที่บ่หลายคนก็เป็นห่วงอดเป็นห่วงบ่ได้นะคะบัดนี้พอตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะได้กินของผิดๆผิดกับเสียงเจ้าของแล้วเฮ็ดให้ร้องเพลงออกมาได้บ่เต็มที่น้องก็เลยได้อ่าออกมาขอโทษทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักสู่ผู้ซุคนน้องก็ว่าสิพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็พยายามที่สิเบิ่งเจ้าของดูแลเจ้าของให้ดีกว่านี้พยายามที่สิบ่ไปยุ่งกับ อ่าสิ่งของของกินที่ผิดกับเสียงเจ้าของนะคะแล้วก็เพื่อที่สิเนี่ยล่ะให้เสียงเจ้าของออกมาได้เต็มที่แล้วก็มอบความสนุกสนานให้กับทางอ่าด้านหน้าเวทีให้กับพ่อฮักแม่ฮักสู่ผู้ซุคนพี่น้องนะคะเป็นจั่งใดแน่มื้อวานนี้ผู้ใดได้เบิ่งแน่พี่น้องนะคะในประถมบันเทิงศิลป์มันก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะเพิ่นก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะทางอ่า YouTube ประมาณนี้พี่น้องคันบ่ว่าผิดเด้นะคะเพิ่นก็มีการไลฟ์สดป๊าดติโทม่วนคักม่วนแน่เทิงพ่อ กับลูกบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงป๊าดติโทสนุกสนานแฮงนะคะสนุกสนานแฮงเฉิดฉายแฮงมื้อวานนี้นะคะมีออร่ามากออร่าจับเลยล่ะไปขึ้นเวทีประถมออร่าจับบักคักว่า ออร่าจับแฮงพี่น้องนะคะแล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนก็ไปให้กำลังใจที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้ขึ้นเวทีประถมเป็นครั้งแรกพี่น้องนะคะแล้วก็บอสโจก็ได้มาลัยน้ำใจหลายสำเร็จแล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อ่าได้รับมาลัยน้ำใจอย่างล้นหลามหลายๆคนพากันรวบรวมเงินเห็นบ่บ้านฮักบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพากันรวบรวมเงินเพื่อที่สิไปมอบให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องนะคะเพื่อที่สิเนี่ยล่ะอ่าให้น้องมีกำลังใจในการร้องเพลงของมื้อคืนนี้นะคะแล้วหลายคนก็ว่าป๊าดเฮ็ดได้ดีแฮงเพลงอันใดล่ะ นางอ่านางฟ้าหน้าฮ้านบ่หรือเพลงอันใดนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋ง ร้องเสียงออกมาได้เต็มมากบ่รู้ว่าเสียงแตกสาวบ่พะนะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเสียงแตกสาวบ่แต่ว่าอ่า ร้องออกมาได้ได้แบบเต็มที่รู้สึกได้เลยว่าออกมาได้แบบ จั่งใดล่ะสุดแรงนะสำหรับเพลงนี้เพิ่นพากันว่าเดะเพิ่นพากันซาพากันลือ หลายนี่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อวานนี้เหมือนอ่าออร่าจับ ออร่าจับเหมือนเป็นดาวเด่นเลยไปเอ้าบ่ได้ว่าอิหยังเดะเหมือนเป็นดาวเด่นเลยไปมื้อคืนนี้หลายๆคนเห็นแล้วก็ดีใจนำน้องที่ว่าน้องร้องออกมาได้เต็มที่แล้วก็ใส่แบบสุดๆเฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นแล้วเพิ่นเพิ่นก็ดีใจนำมื้อวานนี้ก็มีทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นทางด้านประถมบันเทิงศิลป์นะคะแล้วก็ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแห่กันไปกองอยู่ หมอชิตสองพี่น้องนะอู้ยบรรยากาศนี่ก็คึกคืนพี่น้องคนก็อาญะเรียกได้ว่า ม่วนกรุบมื้อวานนี้นะคะบ่ว่าสิเป็นอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านประถมบันเทิงศิลป์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นบ่ตีกันเด้พี่น้องนะคะเพิ่นก็เป็นมิตรภาพนำกันเพราะว่าเพิ่นก็เชื่อว่าหลายๆคนเพิ่นก็สิเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของเทิงประถมของเทิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพิ่นก็บ่ตีกันอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะแล้วก็ ม่วนก่อนเก่าอีกด้วยซ้ำนะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ขึ้นเวที ไปเป็นศิลปินรับเชิญนะคะในวงประถมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกนะคะเป็นการขึ้นเวทีประถมครั้งแรกหลายๆคนก่อนหน้านี้ก็พากัน อยากสิให้น้องอุ๋งอิ๋งไปเป็นศิลปินรับเชิญในวงนั้นแน่วงนี้แน่อยากสิให้ไปหลายนี่เป็นใดอันนี้ สำหรับวงประถมบันเทิงศิลป์อ่าน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือว่าได้ขึ้นได้ขึ้นเวทีประถมครั้งแรกละไปแล้วเป็นจั่งใดแน่น้องสิรู้สึกจั่งใดอาการของน้องสิเป็นจั่งใดแน่นะคะแต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าน้องนี่ โอ้สร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ได้อย่างเต็มที่แล้วก็สุดๆไปเลยพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้หลังจากที่ว่าน้องได้ขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์เมื่อ สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องน้องก็ได้ออกมาโพสต์หลังจากที่ว่าน้องได้ขึ้นวงประถมอ่าบันเทิงศิลป์เป็นครั้งแรกน้องโพสต์ว่าจั่งใดความรู้สึกของน้องนี่เป็นจั่งใดแน่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟังนี่ล่ะนะคะน้องก็ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่สู่น้องฟังนะคะน้องก็โพสต์ว่านะคะ ขออนุญาตส่งงานค่ะนะคะมื้อนี้เป็นครั้งแรกนะคะคือมื้อวานนะคะเป็นครั้งแรกของหลาที่ได้โอกาสมาขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์นะคะหลาขอขอบพระคุณที่ให้โอกาสวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาได้มาแสดงมื้อนี้นำเด้อจ้านะคะหลาขอขอบพระคุณสำหรับมาลัยน้ำใจนะคะแล้วก็ทิปด้านหน้าเวทีหลายๆเด้อจ้าขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่มาให้กำลังใจหลาขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี วงประถมบันเทิงศิลป์ทุกท่านนะคะที่บ่ปิดกั้นโอกาสให้ลาได้มายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะลาขอขอบพระคุณทุกๆท่านหลายจ้านะคะขออ่าให้พ่อพ่อแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆทุกคนเด้อจ้าแล้วก็ได้มีการนี่ล่ะลงรูปมาลัยน้ำใจว่าสิเป็นจากทางบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งก็ดีแล้วก็ทาง แฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆท่านพี่พี่น้องโอ้ยได้เห็นแล้วนี่ก็ดีใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่น้องได้โพสต์ออกมาให้เฮาได้รับรู้กันว่าน้องได้ขึ้นเวทีประถมบันเทิงศิลป์ครั้งแรกนี่น้องสิรู้สึกจั่งใดแน่น้องสิตื่นเต้นบ่แต่ว่าน้องก็นี่ล่ะอ่าได้อ่าออกมาขอบพระคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี อ่าของทางด้านประถมบันเทิงศิลป์ที่ให้โอกาสนะ ที่ได้ให้โอกาสแล้วก็บ่ปิดกั้นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องอุ๋งอิ๋งก็ ออกมาขอบพระคุณคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลาย Facebook ของน้องก็มีแต่การขอบพระคุณผู้นั้นผู้นี้แน่นะคะก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเลยพี่น้องนะโดดเด่นมากทรงผมทรงผมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อวานนี้ป๊าดติโทหลายๆคนก็สิบ่เคยเห็นทรงผมนี้บ่เคยเห็นน้องเฮ็ดทรงผมนี้เด้นะคะพร้อมแต่มาขึ้นเวทีแบบน้อยๆก็ต้องเฮ็ดทรงผมให้มันเข้ากันกับเวทีน้อยๆเด้พี่น้องนะคะบัดนี้สำหรับช่างแต่งหน้าผู้นี้ก็บ่น้อยหน้าพี่น้องนะคะก็เป็นช่างเลาชื่อว่าเจมส์บ่เจมส์หรือเกมพี่น้องเลาชื่อว่าเกมพี่น้องนะคะซีเกมพะนะเป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็ช่างทำผมโอ้ยต้องยกความ ต้องยกความดีความงามให้เลาเลย ลักษณะการแต่งหน้าก็น่ารักสมวัยทรงผมก็น่ารักแรงพี่น้องนะโอ้ย บ่ได้ญ้องผู้ใดเด้พี่น้อง และสำหรับทางด้านคุณซีเกม ก็ได้ออกมาโพสต์จำได้พี่น้องนะมื้อวานนี้ก็ได้โพสต์ว่า เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งของชาวนาเป็นนางฟ้าที่บ่ได้มาจากสวรรค์พะนะกะแฮชแท็กน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็แฮชแท็กลูกสาว อ่าลูกลูกสาววันนี้ดื้อมากพะนะอุ้ยน่ารักอีหลีพี่น้องทรงผมน้องหลายๆคนก็ว่าบ่เคยเห็นน้องเฮ็ดทรงผมนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะแล้วก็บวกกับใส่ชุดสีขาวน่ารักอีหลีพี่น้องแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มอบความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีได้อย่างเต็มที่ได้อย่างเต็มเปี่ยมไปเลยพี่น้องนะคะก็ มื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องได้ไปออกในรายการ อ่าโต๊ะหนูแหม่มพี่น้องในทางช่องเวิร์กพอยต์คือเก่านะคะเดี๋ยวสิมา บอกรายละเอียดในคลิปต่อไปพี่น้องนะคะว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิม่วนว่าสิมันคือที่หลายๆคนสาหลายๆคนลือบ่พี่น้องนะคะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ